おはようのオーディションして髪型もバッチリ OK。金曜日は頑張らなくちゃ。だって2日会えないからね。
เออ <laughs> โอเค อันละ
เออโอเค
วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะจะมาแถลงหน้าจอคอม
เออดูคลิปแถลงหน้าจอครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับใคร
อันนี้ก็อยู่กับ เออ
เบลบี้
เดีย ก็ช่อง ไม่รู้หรอก ตอนนี้เราก็มาอยู่เป็นเพื่อน Sara KUNG อ๋อเมื่อกี้รู้แล้วทำไมขึ้น ไปดูหน้าจอเนี่ย จะไปดูหน้าจอ setup ใช่ปะมันจะมีให้ setup ให้ดูอยู่หรือว่ามันเด้งขึ้นมาก็กดเล็ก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 กดทั้งวันทำไมยังกดไม่ได้รู้ไหมมันเป็นแค่ภาพ
เฮ้ย
วะเฮ้ยทำไมกดไม่
ปล่อยยันมากเลย ปล่อยยัน ฟูไอ
เราต้องไปสมัครเกมที่มี
ฟู ดัง อย่ามาจำได้ไหมเธอ ไม่ใช่ละ
โอ้
ฮะ
สระโหลดไวมาก
<laughs>
ไม่คิดว่าจะมีเกมที่โหลดไว
วันนี้ก็มาแถลงการฮะ แล้วก็โปรเจกต์อะไรนะ โปรเจกต์ Blaster Breaker ภาค3 part ที่3ออกแล้วนะฮะ กำลัง <laughs> อัปโหลดอยู่ เดี๋ยวรอดูเลยวันนี้แหละ ที่มาแถลงการหน้าจอคอมตัวเองก็ไม่ใช่เลยหรอก พอดีมี คุณ อะไรวะ
คุณ นัทแนทแนทโตไม่ใช่
นัตโต นัตโต
แนทโตนี่มันชื่อถั่ว
คุณนัทนะฮะ คุณนัทมาคอตะไคร้พอดีฮะ ก็เลย ถามคุณนัทนะฮะว่าจะเล่นเกมอะไร เกมอะไร
บาสเบเกอร์นะกำลังโหลดอยู่นะ
ทุย Blast Breaker part 4เอาไว้พรุ่งนี้ ออกอย่างละ2ภาค
ใช่ เฮ้ย31%แล้วได้เล่นวันนี้แน่อีหนู
<laughs> เล่นแล้วตายไม่รู้ด้วยฮะ
วิ่งอย่างเดียวสายใหม่อะ วิ่ง
จะเล่นดาบหรือว่าจะเล่นธนูหรือว่าจะเล่นวิท
ดูก่อนนะแต่น่าจะ
ถ้าใคร ดูคลิปของผมก็ผมจะเล่นวิชนะ
ใช่ เริ่มต้นแม่มดนะแม่มด
แล้วแม่งก็กากมากด้วย จนตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร
อยากเล่นทั้งดาบอยากเล่นทั้งธนูแต่ดูก่อนอาจจะ สายดาบก็ดีจะได้โจมตีใกล้ๆแต่ชอบธนูมากกว่าเพราะว่า ส่วนมากเล่นแล้วใช้ธนูเยอะกว่า
เขาก็ใช้ธนูแต่เขาไปเล่นสาย mage แทนไงเอ้ย สายเวทแทนเขาก็เลยกากไปเลย
สายเมดนะฮะ
อ้าว mage ถูกไหมล่ะ ปกติเขาก็เรียกกัน
เมด
mage ไม่ใช่เหรอ
yes
ในอะไรนะดักกอนนี้ยังเรียกเลย mage mage น้ำ mage ไฟ mage แสง mage มืด
22000เฮ้ยไม่มี2000หรอปีให้สม
แถลงการเรื่องเกมนะคะ ว่าจะเล่นเกมอะไรกันดี ช่วงนี้ก็ไม่มีเกมอะไรให้เล่นนะฮะ ถ้าใครมีเกมอะไรอยากให้เล่นก็บอกมาได้ฮะ
เออ ตอนสมัคร
แต่ไม่เอาเกมหลอนนะ
ตอนสมัคร ข้อมูลส่วนตัวนี่ Sara KUNG นี่ กี่เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะเออปีอ่ะ ปีเกิดอ่ะมันไม่มีต่ำกว่า2438
เขาตั้งไว้2,000
2000เหรอ
ปีพศอะไรพศหรือคศ
เหมือนจะเป็นพศหรือคศก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นคศมั้ง
ถ้าคศมันจะเป็นแบบศูนย์ศูนย์ไงก็ปีนี้มันก็มีศูนย์อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อสอง
2,000
แต่มันให้ลงแบบไทยใช่ไหม
ไหนวะแชร์หน้าจอสิ
อีเราก็งง
ถ้าใครเห็นชื่อแอดนัทก็อย่าตกใจนะฮะนม
เออ
เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ยที่ 2546ก็ถูกแล้วแหละหรือเปล่านะ
ไหน
มาดูข้อมูล
เขา 2546ไง
อ่าฮะเดี๋ยวหยุดแชร์ก่อนรู้สึกแหลก อำกาก
แต่เขาใส่ชื่อภาษาไทยนะ
อ่าฮะน้องกูวิ่งขึ้นมาอีกแล้ว
ใครน้อง
กรอกตามภาพนะแล้วก็
ก็บอกไปแล้วนะว่าใช้โปรแกรมอะไรอัด <laughs> ไม่ใช่ละ
แฟบ
นัดเอ้ยนัด
ได้
จั
นะ
ง จะโหลดอะไรกันแน่นะ
ว่าตรวจสอบไม่พบอีเมลในระบบกรุณาระบบ
ใช้อีเมลจริงนะจ๊ะ
อีเมลใหม่ค่ะ รู้แล้วจ้ะทำไมมันไม่เด้งขึ้นนะจ๊ะ
แล้วอีเมลห้ามซ้ำกันด้วย หรือว่าแกเคยสมัครไปแล้ว
ตรวจสอบพบอีเมลในระบบนี้ในระบบแล้วโปรดระบุอีเมลใหม่ค่ะ
แสดงว่าแก
ใครเอาอีเมลไปใช้วะ
อีเมลแกทำตัวเองอะแหละก็ตอนนั้นแกบอกว่าตอนโหลดไม่ได้ไง
อ๋อ ผมมีอีเมลเยอะไม่เป็นไร
สมัครเอาอะ สมัครง่ายจะตาย โยกังนี่ก็เล่นไม่ได้ฮะ หรือใครจะให้เล่นเอสพอร์ต โอ้ ตายแล้ว
อีเมลนี้สามารถใช้ได้ เออ โอ้ my god
แน่นอน ออดิชั่นเราจะไม่เล่นฮะ เดี๋ยวดูลิขสิทธิ์เพลงเงือบแป๊บ ใช่ไหม
ลิขสิทธิ์เพลง ใช่แล้ว
เพลงไทยทั้งนั้นเลย กาโวยังมีอ่ะ
สอบเมลไม่ให้เหมือนกัน
เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะหาเกมอะไรมาเล่นอีก
อ้าว
แร็กนาร็อกไม่เล่นแน่นอนฮะ
ยืนยันครับโปรดป้อนอีเมลให้เหมือนกัน Copy แม่ม
ตอนนี้คุณฟุงฮะกำลังมีปัญหากับ
วางชึบตรวจสอบอีเมล อีเมลนี้สามารถใช้ได้ค่ะ ยืนยันแป๊บ หาโอเคฮะ คลิกที่อีเมลยืนยัน Active
ความลับนะคะ ห้ามเข้าไปดู Steam มีใคร on มั่งวะ
w w w ตืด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 
<laughs> ใครวะออนหนึ่ง
เออ 85%แล้ว
อ๋อ ชินจังยังไม่ออน
เออชินจังของเรา เหนียว
ชินจังเขานอนอะไร Minecraft ก็ได้ฮะ <laughs> Minecraft ก็ได้ไม่ว่าอะไร แต่ <laughs> เดี๋ยวจะเล่นมัน แบบเป็นคู่นะ
ชินจังเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม่คุยกับผมเลย สงสัย
เฟซนี่อย่าแอดมาเลยนะ <laughs>
รู้สึกผิดมั้ง
อะไร
เออ
อะไร
เออ ไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้รู้สึกว่า คือจะ log out อีเมลไม่เป็น อ้อเป็นละ ระบบส่ง
โอ้
Active ให้ยืนยัน
<laughs> มีใครมาแว้นมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านวะ <laughs> แวว
Hero Ranger เขาต้องเล่นให้ได้เกมนี้กูจะเก็บเวลทั้งวัน ฉันจะเก็บเวลทั้งวัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน It is a music
ใครจำได้คะว่าบาสเบเกอร์ผมเล่นตัวไหนก็จะเห็นเป็น สาวน้อยผมสีม่วง
Active เลยค่ะ
นะฮะ
มี เราใส่ฮีโร่พาสปอร์ตอะไรนะ F
โอเคต่อเลยเมื่อกี้ <laughs> เผลอไปกดอันนี้ <laughs> โอ้ยเงอแป๊บเลยอะ ว่าเฮ้ยหลุดไม่น่ากดเลย
คุณต้องการจะเล่น Active Game โอเค ยืนยันเสร็จ
การตรวจสอบ
แล้ว โอเคฮะ
ว้ายเปิดหน้าเฟซมาทำไม
กดปุ่ม Install โปรดรอสักครู่ ระบบกำลังประมวลผล โอเค เอออย่าแหลกนะจ๊ะ ขอร้อง เล่นได้เถอะ กูไม่มีเกมอะไรเล่นแล้ว
ทางที่แสนยาวไกลได้รวบรวมมากมายไว้ในความจำเสียงดังข้างดังให้เราได้รู้ตัวไม่ใช่นะฮะไอ้มัน Sword Art Online
สนับสนุนโดยรายการตัวเอง เออ
Present by <laughs> ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่คามิกาเซ่
คามิกาเซ่ อันนั้นค่ายดนตรี เดี๋ยวก็จะมาคำว่าเกมออนไลน์นะ <laughs> ไม่ใช่ละ จะเข้าหน้า Google ทำไม เกมออนไลน์มาใหม่ แอดนัดตอนนี้นะฮะ คุณนัดได้ตายจากขาแล้วนะฮะ สกายหลุดนะฮะ โอ้ น่าสงสารจริงๆ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ สกาย <laughs> หนุ่มน้วมลงไปแล้ว ถ้าเป็นดาร์กอันนี้นี่เดี๋ยวจะดูอีกทีนะ เว็บเกม เพย์พาร์ค มีอะไรให้กูเล่นบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะใส่เว็บเกมตรงนี้ให้ไปด้วยนะ เพย์พาร์ค เนี่ย ก็เข้ามาดูได้แหละ Dragon Star Ragnarok Phantasy Star นะฮะ ออนไลน์2นะฮะ หรือว่าจะเล่นนี้ เดี๋ยวก็จะให้เว็บเกมมาไว้นะ โอเค บายแจ้ วันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายครับ